กรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมการขับเคลื่อนการดำเนินงานผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนทั่วประเทศ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 โดยมีการเปิดศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนเฉลิมพระเกียรติ พร้อมกันทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564
ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้คัดเลือกศูนย์เรียนรู้และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บ้านต่อแพหมู่ที่ 1 ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม เป็นศูนย์เรียนรู้ผู้นำจิตอาสา เพื่อใช้ในการบ่มเพาะภาวะผู้นำทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน การพึ่งตัวเองได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งเป็นศูนย์ประสานงานภาคีเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาชุมชน ระหว่างภาครัฐ ประชาชน และภาคีการพัฒนาในพื้นที่ทั้ง 7 ภาคส่วน
สำหรับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านต่อแพ หมู่ที่ 1 ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีนายจรูญจันตะกอง เป็นประธานศูนย์ โดยได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2554 โดยการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังจากนั้นได้มีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขุนยวม เข้ามาให้คำแนะนำและสนับสนุนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีภาคีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติม เช่น ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์แม่ฮ่องสอน สำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ กรมปศุสัตว์ สำนักงานพลังงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน กระทรวงพลังงาน และในปี 2564 ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านต่อแพ ได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน อำเภอขุนยวม ซึ่งในปัจจุบัน ศูนย์มีฐานเรียนรู้ต่างๆ จำนวน 13 ฐานการเรียนรู้
ในศูนย์ก็เริ่มจาก มีการ ปลูกพืชผสมผสาน ตามรอยของรัชกาลที่ 9 ก็มีความภูมิใจมากที่จะต้อง สร้างให้ศูนย์ให้เป็นต้นแบบให้ได้ และได้ไปฝึก การเป็น ผู้นำต้นแบบ ของ พัฒนาชุมชน ในเรื่องการพูดในเรื่องการวางแผน ในเรื่องการ ใช้จ่ายฐานที่ศูนย์นี้ก็มีฐานเรื่องน้ำการใช้น้ำเป็นยังไงขยายพันธุ์พืชนี่ขยายในศูนย์นี้อันที่เด่นที่สุดก็คือเรื่อง เอาพันธุ์อะโวคาโด มาทดลองหลายๆพันธุ์ ฐานน้ำส้มคนไม้เนาะน้ำส้มคนไม้นี่ก็คือทำให้เราลดเรื่องสารพิษเนาะกินอาหารที่ปลอดภัย ต่อไปก็โครงการให้จะทำคือเราจะทำผักปลอดภัยเราก็ต้องใช้ทุนนี้
กิจกรรมภายในศูนย์ที่สามารถขยายผลให้กับเกษตรกรผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ประกอบด้วย ฐานเรียนรู้โคกหนองนา ฐานเรียนรู้เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ ฐานเรียนรู้ปานซอยตอกลาย ฐานเรียนรู้จักสาน ฐานเรียนรู้ขนมทองม้วน ฐานเรียนรู้ปลูกผักสวนครัว ฐานเรียนรู้การเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ
หมู่บ้านต่อแพนี้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อปี 2559 นะครับก็มีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมชาวบ้านให้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันในครัวเรือนในชุมชนนะครับ แล้วก็ในศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงลุงจรุนแล้วก็ต่อมาก็มี พัฒนาชุมชนมาส่งเสริมให้เป็นศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งภายในศูนย์นะครับก็เป็นศูนย์เรียนรู้แลกเปลี่ยน ซึ่งมีพี่น้องชาวบ้านในชุมชนก็เข้ามา เรียนรู้ ในเรื่องต่างๆ อย่างเช่น การปลูกอะโวคาโดนะครับ ซึ่งในชุมชนเรานะครับก็มีพี่น้องในชุมชน เริ่มมีการสนใจแล้วก็มีการปลูก มากขึ้นนะครับ ก็อาศัยศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของลุงจรุนนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ความรู้กับพี่น้องในชุมชน นอกจากนั้นก็ยังมีหน่วยงานต่างๆนะครับที่เข้ามาเรียนรู้ ในพื้นที่มาศึกษาดูงาน ซึ่งลุงจรุนนะครับก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ในด้านการเกษตรนะครับ เป็นปราชญ์ที่ให้คำแนะนำให้กับพี่น้องในชุมชนเรานะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องในชุมชนในการ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในครัวเรือนในชีวิตประจำวันนะครับ
ทั้งนี้ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะเป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และการบริหารจัดการชุมชน เพื่อการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ดีใจเนาะที่ครั้งหนึ่งเรา ได้ เป็นตัวแทนของจังหวัดได้เป็นผู้นำต้นแบบ บ่มเพาะให้กับในชุมชนหรือหน่วยงานต่างๆให้ ที่ไป เป็นจิตอาสาหลายๆด้านเนาะทั้งแต่ด้านภาคปฏิบัติด้านความรู้ด้านให้กระจายข่าว หลายๆอย่างเพื่อช่วยให้ บ้านเมืองของเรา จะมีความสามัคคี ไม่มีการแตกแยก แล้วก็สร้างเป็นกุศลให้กับ องค์รัชกาลที่ 10 ของเราครับผม